เบต้ากลูแคนคือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกัน และเรียกการเรียงตัวนี้ว่ากลูแคน วิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มีสองแบบคือ แบบอัลฟากลูแคนและแบบเบต้ากลูแคน การเรียงตัวแบบเบต้ากลูแคนนี้เอง ที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานโรคได้ ในปัจจุบัน เห็ดนานาชนิดเช่น เห็ดกระดุม เห็ดหลินจือ เห็ดหอม และเห็ดมัตสึทาเกะ ก็มีเบต้ากลูแคนผสมอยู่มาก ตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกัน หลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป กลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งสหรัฐอเมริกา ค้นพบว่า ที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย มีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมตัวกับเบต้ากลูแคน เดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่า เมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน ร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันที ต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งค้นพบว่า เมื่อเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน รวมตัวกับกรดในร่างกายเช่น กรดอะมิโน กรดเมลิก และกรดฟอสฟอริก จะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน มีผลต่อร่างกายมากแค่ไหน โครงสร้างการเรียงตัวของเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน ประกอบไปด้วยเลขหนึ่งกับเลขสาม ซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลัก และเลขหนึ่งกับเลขหก เป็นการเรียงตัวของโซ่รอง เมื่อเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคนเข้าไปในร่างกาย จะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ที่สำคัญคือเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน จะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาว รวมถึงเซลล์แมคโครฟาจ ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรค ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรู และต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย เช่น เนื้องอก หรือเซลล์มะเร็ง เซลล์ Natural Killer จะเสมือนเป็นจรวด missile พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ส่วนเซลล์ Natural Killer T จะรวมพลังกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T โจมตีเซลล์ผ่าเหล่าหรือเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ดอกเตอร์เดวิดวิลเลอร์ นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคน คือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายใน เพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อโรค สารพิษ อีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ หรืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเอง แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมาย นอกเหนือจากทำให้เซลล์มะเร็ง หรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกำลังลงแล้ว ยังมีประสิทธิภาพดีสำหรับโรคเบาหวานอีกด้วย กล่าวคือเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อน เพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอ ที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไป นอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง และมีผลต่อโรค ซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรค เช่นโรคภูมิแพ้ โรคไขข้อกระดูกอักเสบ มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า หากทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกัน สาม ปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน ห้าถึงเจ็ด เท่า การวิจัยเบต้ากลูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุม ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในปัจจุบันเบต้ากลูแคนที่ได้จากจุลินทรีย์อย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่า อาอูเรโอแบซิเดียม ขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบ เพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคน ซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง สิบ เท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกาย เช่นกรดอะมิโน กรดเมลิก หรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้น อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ได้จากยีสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิด Active Oxygen หรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิด นอกจากนี้เบต้ากลูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจล ไม่ผ่านกระบวนการป่นให้เป็นผง หรืออัดให้เป็นเม็ด จึงมีคุณประโยชน์หลากหลาย เช่น เก็บความชุ่มชื้นได้ดี นำพาสารอาหารสู่ร่างกาย และรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกาย เบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุด เดือนเมษายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของประเทศญี่ปุ่น เบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัย ในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร